นมัตถุรัตนาตยัสสะ ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และขอเจริญพรทุกท่าน วันนี้ก็ เพราะว่า วันหนึ่งผ่านไป เหลือไม่กี่วัน เนื่องในวันสงกรานต์เราได้มา ถือศีลปฏิบัติธรรม เพื่ออบรมตนอบรมจิต พระองค์ทรงตรัสเอาไว้ว่า ทุลโภมนุสสลาโภ การเกิดเป็นมนุษย์นะ ลาภอันประเสริฐ ทุลโภ การเกิดยากมาก การที่จะเกิดมาเป็นมนุษย์นะยาก เพราะฉะนั้นเมื่อเราได้มาเกิดเป็นมนุษย์ ถือว่าลาภอันประเสริฐ มากกว่านั้น สรีระของเรา สัดส่วนทุกอย่างสมบูรณ์ ยิ่งยากไปอีก อันนี้ก็เลยถือว่าเป็นลาภอันประเสริฐที่ ร่างกายเราสมบูรณ์ ในขณะเดียวกัน การอุบัติขึ้นของพระพุทธเจ้าก็ ยาก เพราะกว่าจะได้ มีพระพุทธองค์ทรงองค์ใดองค์หนึ่ง เป็นเรื่องที่ยากลำบาก บุคคลที่จะกลับมา บรรลุเป็นพระอรหันต์ เป็นเรื่องที่ ไม่ใช่ง่าย พระพุทธองค์ทรง บำเพ็ญบารมีมา หลายร้อยหลายพันชาติ กว่าจะได้บรรลุเป็นพระ อนุตตรสัมมาสัมพุทธเจ้า และในนี้ เราได้มาเกิดในยุคของพระพุทธเจ้านี่ถือว่า ลาภอันประเสริฐ มากกว่านั้น เราได้มา เกิดในพระพุทธศาสนา และได้มีโอกาสที่จะฟังธรรมะ ถือว่าลาภอันประเสริฐ คนจำนวนไม่น้อย ที่เกิดมาแล้วร่างกายไม่สมบูรณ์ บางคนก็ ขาแขน ทำงานไม่เต็มที่ บางคนก็สมองเขาไม่ค่อยเต็มที่ แต่เราถือว่าโชคดีที่ มีร่างกายที่สมบูรณ์ แล้วไม่ใช่ว่า เรานอกจากจะได้เกิดมาเป็นคน แล้วร่างกายสมบูรณ์ เรายังได้มาเกิดใน พระพุทธศาสนา คนจำนวนไม่น้อย เกิดมาแล้ว ในยุคปัจจุบันก็ยังไม่เห็นคุณค่าของพระพุทธศาสนา แม้คนไทยจำนวนไม่น้อย แม้ตนเองกล่าวตนว่าเป็นพุทธ ก็ยังไม่มีเวลาหรือศรัทธาที่จะศึกษาปฏิบัติธรรม จำนวนมาก ถึงแม้ว่ามีสัทธรรมะ หรือมีครูบาอาจารย์คอยสั่งสอนแนะนำ เรื่องธรรมะเพื่อเอามาเป็นเครื่อง ชำระจิต อบรมตน คนจำนวนไม่น้อยที่ ยังไม่เห็นคุณค่า ยังไม่มีศรัทธาในการที่จะ มาถือศีลปฏิบัติธรรมหรือฟังธรรม กว่าได้ฟังธรรมะหรือสนใจธรรมะเนี่ย ผ่านไปค่อนหนึ่งของชีวิต เพราะฉะนั้นเราถือว่าโชคดี ทั้ง4ประการ เกิดเป็นมนุษย์ ร่างกายสมบูรณ์ เกิดในสมัยพุทธกาล เจอพระพุทธศาสนา และยังได้มีโอกาสฟังธรรมะ เพราะการฟังธรรมะเนี่ย มีอานิสงส์มากเช่นกัน หนึ่ง สิ่งที่เราไม่เคยได้ยินเราก็ได้ยิน ธรรมะหลากหลายที่เราไม่เคยได้ยินเราก็จะได้ยิน ได้ฟัง ได้พิจารณา สอง ความรู้เราอาจจะเคยได้ยินมาก่อน เรื่องราวเราอาจจะได้ยินมาก่อน แต่ยังไม่กระจ่าง ฟังบ่อย ความรู้นั้นก็จะกระจ่างมากขึ้น และความสงสัย ข้อที่3ความสงสัยที่อาจจะมีอยู่ในข้อธรรมะเนี่ย มันก็จะหายไป และศรัทธาที่ยังไม่เกิด ศรัทธานั้นก็จะเกิด และเราก็จะลงมือปฏิบัติ ฝึกฝน การฝึกฝนจิตเนี่ย อบรมตน ยิ่งทำก็ยิ่งได้ ไม่จำเป็นต้องทำเยอะ แต่ขอให้ทำต่อเนื่อง เล็กๆน้อยๆ ทำไปเรื่อยๆ ทำทีละนิดทีละหน่อย แต่ให้ต่อเนื่อง มันก็จะได้ผลเยอะ ยิ่งทำก็ยิ่งได้ผล ถ้าไม่ได้ทำก็ไม่ได้อะไร การทำสมาธินี่ก็ ถ้าไม่ได้ทำก็เราไม่รู้จิตใจของเราเป็นอย่างไร จิตใจโดยปกติ ก็จะหมกมุ่นอยู่กับเรื่องอื่นๆ ประกอบไปด้วยโลภะโทสะโมหะ ความอยากมีอยากเป็นอยากได้ จิตเราจะพาเราไปแบบนั้นอยู่ตลอดเวลา อยากได้นู่นอยากได้นี่ อยากให้เป็นอย่างนั้น อยากให้เป็นอย่างนี้ ความอยากทั้งหลายเนี่ย มันจะพาเราไปทำอยู่อย่างนั้น คิดอยู่อย่างนั้น ถึงเราทำไม่ได้ก็ <coughs> พาให้คิด พาให้ ทำ เมื่อไม่เป็นอย่างที่เราคิดนะก็จะเกิดโทสะทันที เป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ทำไมเป็นอย่างนั้นทำไมเป็นอย่างนี้ เพราะคนนั้นเพราะคนนี้นะนี่ก็โทสะเกิดแล้ว ก็โกรธเกิดขึ้น ทีนี้โลภะกับโทสะเนี่ยมันเกิดขึ้นเพราะเราโมหะนะความไม่รู้นะ จิตเราก็เลยขุ่นมัวอยู่ตลอดเวลาไม่สงบอยู่ตลอดเวลา มุ่งแต่ <coughs> มองดูคนอื่นอยู่ตลอดเวลา มุ่งแต่คิดถึงคนอื่นอยู่ตลอดเวลาว่า คนโน้นเป็นอย่างนี้คนนั้นเป็นอย่างนั้น เป็นต้นไปเรื่อย อันนั้นคือ จิตที่ไม่ อบรม พระพุทธองค์สมัยที่ กำลังจะบรรลุเป็นพระพุทธเจ้าและนั่งสมาธิอยู่ ท่านเล่าให้ฟังไว้ว่า ตอนนั้นท่านมีความคิด เรื่อง อิจฉาริษยาคนอื่น เกิดขึ้น คิดที่จะเบียดเบียนคนอื่นเกิดขึ้น และคิดที่จะสะสม คิดที่จะเรื่อง ทรัพย์สมบัติ ในฐานะเป็นเจ้าชาย คิดอยู่อย่างนั้น และคิดเสร็จแล้วก็ พระองค์ก็ ตรัสต่อว่า พระองค์แทนที่จะยินดีกลับท่านเห็น โทษของมัน โทษที่มีต่อตน โทษที่มีต่อ บุคคลรอบข้าง พระองค์ก็เลยสลัดทิ้ง เพราะฉะนั้นพระองค์ก็เลยตรัสไว้ว่า บุคคลที่ไม่ปฏิบัติ บุคคลที่ไม่อบรมตน จิตจะวุ่นวาย จิตจะฟุ้งซ่าน จิตจะมองหาคนอื่นอย่างเดียวว่าเขาทำอะไรผิด เราจะไม่ค่อยเห็นความถูกต้องของคนอื่น เห็นแต่ความผิดของคนอื่น และเนื่องจากจิตเราไม่ได้อบรมเนี่ย เราก็จะ แพร่ไปเรื่อย เพราะฉะนั้น กรรมฐานเนี่ย นั่นก็คือกรรมฐานะ ฐานะก็คือที่ตั้ง กรรมะคือการกระทำ การกระทำของจิตเนี่ยเขาเรียกว่ากรรมฐาน การงานของจิตเนี่ยเรียกว่ากรรมฐาน การที่เราทำสมาธิเนี่ยก็คือมาทำงาน ด้านจิต รู้จิต เข้าใจจิต ว่าจิตกำลังคิดอะไร จิตออกไปนอก เรื่องราวของคนอื่น เรื่องราวของ โลก เรื่องราวของความเป็นไปของโลก หรือว่ามารู้ตัวทั่วพร้อมในตัวของตน ในร่างกายและจิตใจของเรา อันนี้เรียกว่ากรรมฐาน การเจริญกรรมฐานก็คือ มาทำงานเรียนรู้เรื่องจิตของเรา มาเรียนรู้กายของเรา อย่างที่เราทราบกันดี กายของเราเนี่ยไม่ใช่ของเรา เราไม่สามารถที่จะบังคับบัญชามันได้ เราไม่อยากให้มันแก่ มันก็แก่ลง เราไม่อยากให้มันมี โรคภัยไข้เจ็บ มันก็มีโรคภัยไข้เจ็บของมัน เราไม่อยากให้ไม่สบาย มันก็ไม่สบาย ตามเหตุปัจจัย เมื่อธาตุ เปลี่ยนแปลง โรคภัยไข้เจ็บก็เข้ามา และเราไม่สามารถที่จะบังคับ ร่างกายนี้ไม่ให้ตาย มันก็ตาย นี่ที่เมื่อวานนี้ที่ เราได้อธิษฐานกัน พิจารณากันว่า อัตถุวังเมชีวิตัง ชีวิตของเราเนี่ยไม่แน่นอน ทุวังมรณัง ความตายเป็นของแน่นอน อวสังมายามริตัพพัง ความตายเป็นที่สุดของเรา เพราะร่างกายนี้ไม่ใช่ของเรา เราก็เพียงแค่มาอาศัย ร่างกายนี้ก็เปรียบเสมือนต้นไม้ต้นหนึ่ง มันก็โตขึ้น โตขึ้น โตขึ้น สุดท้ายมันก็ต้องตายไป เมื่อมันโตไม่ได้แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยร่างกายนี้ก็ไม่ใช่ของเรา แต่ทีนี้ถ้าหากว่าบุคคลที่เขายึดติดในร่างกายเนี่ยเขาก็จะบอกว่า ฉันยังมีอายุเยอะ ฉันยังไม่จะตาย ฉันยังยึดติดในร่างกายนี้อยู่ นั่นว่าตัวกูของกู ยึดติดในสังขารอยู่ ทั้งๆที่รู้ว่ามันไม่ใช่เป็นของเรา ทั้งๆที่รู้ว่ามันเสื่อมทุกวันทุกวัน ทั้งๆที่รู้ว่าสุดท้ายเนี่ยเราก็ต้องทิ้งมันไป ในการเจริญกรรมฐานเนี่ย จะสอนให้เราเข้าใจว่าร่างกายนี้ไม่ใช่ของเรา เราก็เพียงแค่ เช่าบ้านเขาอยู่ นี่ก็คือบ้านที่เราเช่าอยู่ไม่ใช่ของเรา เมื่อถึงเวลาเราก็ต้องทิ้งมันไป ออกจากบ้านร้างนี้ไป <coughs> บางทีเรายังไม่อยากจะออกจากบ้านร้างนี้ แต่เจ้าของบ้านก็จะไม่ไหว เจ้าของบ้านก็จะบอกว่าเสื่อมแล้ว ทรุดโทรมแล้ว ฉันรับไม่ไหว สมัยที่พระพุทธเจ้าท่านกำลังจะเข้าสู่ปรินิพพาน พระพุทธองค์ทรงเปรียบเทียบร่างกายของท่านว่า รถที่ใช้มานานทรุดโทรมแล้ว ซ่อมแล้วซ่อมอีก อันนี้ซ่อมไม่ไหวแล้ว ร่างกายเราก็เช่นกัน ทรุดโทรมลง ทรุดโทรมลงทุกวันทุกวัน สมัยก่อนทำอะไรก็ได้ ตอนนี้ทำอะไรไม่ได้ ทำอะไรก็เจ็บนู่นเจ็บนี่ <coughs> เพราะฉะนั้นร่างกายนี้ก็ไม่ใช่ของเรา เราจะได้มาพิจารณาดูว่าเป็นอย่างไร จะได้เห็นชัดรู้จริง ตามความเป็นจริง แล้วก็จะจำเอาไว้ แล้วก็พิจารณาดูตัว รู้ตัว ว่าไม่ใช่ของเรา รู้อยู่ตลอดเวลา ว่าร่างกายเนี่ยเสื่อม ร่างกายนี้ไม่ใช่ของตน เราก็เพียงแค่มาอาศัย มันเป็นบ้านเช่าของเราเท่านั้นเองส่วนจิต การทำงานตามจิตนี่ก็เหมือนกัน จิตเราก็ไม่ใช่ของเราเหมือนกัน จิตเราก็ปรุงแต่งขึ้นเหมือนกัน อาศัยอารมณ์เกิด จิตเราเนี่ย ถ้าไม่มีอารมณ์จิตเราก็ไม่เกิด จิตเรานี่ก็เกิดความรู้สึก เพราะตาเราไปเห็น หูเราไปได้ยิน จมูกเราไปได้กลิ่น ปากเราได้ไปลิ้มรส ร่างกายเราได้ไปสัมผัส ความคิดทั้งหลายมันก็เกิดเนี่ย จิตมันก็เกิด แต่ถ้าหากว่าเราไม่ได้ฝึกฝน ไม่ได้ปฏิบัติ ไม่ได้คิดที่จะดูจิตของตน ตาเราไปเห็น ถ้าหากว่าสิ่งที่เราชอบ เราก็จะยินดีกับมัน ถ้าหากว่าสิ่งที่เราไม่ชอบ เราก็ยินร้ายกับมัน ยินดีเราก็จะชื่นชม ยินดีเราก็จะอยากจะคบหา ยินร้าย เราก็จะไม่อยากจะคบ เราก็จะพูดถึงในทางที่ไม่ดี ปรุงแต่งไปสารพัด ทั้งๆที่บางทีเราอาจจะยังไม่รู้ความจริงของสิ่งนั้นๆ บุคคลนั้นๆ แต่เราก็ไปตัดสิน ตามความที่เราเห็น ตามความที่เรารู้ ตามความที่เราได้ยิน นี่ก็คือจิตที่ไม่อบรม จิตที่ไม่ฝึก ได้ยินอะไรแล้วก็ หนึ่ง บางทีก็เชื่อไปเลย ได้ยินปุ๊บเราก็เชื่อไปเลย อันนี้คือจิตที่เราไม่ได้ฝึกมา ไม่มีการพิจารณาเห็น และไม่มีโยนิโสมนสิการ ได้ยินอะไรแล้วก็ตัดสินทันที นี่คือไม่ได้ใช้โยนิโสมนสิการ หรือจิตที่เราไม่ได้ฝึก ได้ยินเรื่องราว ได้ยินเรื่องที่ดี เราก็จะยินดีชอบ เราก็จะเสริม ว่าเป็นอย่างนี้ เป็นอย่างนี้จริง ถ้าหากว่าเราไม่ชอบ เราก็จะยินร้าย เราก็เสริมเข้าไปนะโดยไม่มีการใช้พิจารณญาณ อะไรว่าโยนิโสมนสิการ นี่เขาเรียกว่าความเห็นผิด มันก็เกิด จิตเราก็แทนที่จะสงบก็กลายเป็นจิตที่ประกอบด้วยสกปรก เราก็จะฟุ้งซ่านไปเอง จิตเราก็จะวุ่นวายเอง การได้ยินกลิ่นก็เหมือนกัน การกินอาหารหรือกินรสชาติต่างๆก็เหมือนกัน แม้กระทั่งความเป็นอยู่ร่างกายเนี่ย หนาวมากเราก็ไม่ชอบ เย็นมาก ร้อนมากเราก็ไม่ชอบ มันร้อนมาก แข็งก็ไม่ชอบ นุ่มเกินก็ไม่ได้ สารพัด ทีนี้ถ้าหากว่าเราไม่ได้ฝึก อบรมตนนะ ไม่ได้ฝึก จิตใจ อะไรก็ไม่ได้ทำกรรมฐาน สติสัมปชัญญะของเราก็ไม่มี และเราก็ไม่สามารถที่จะพิจารณาได้ว่า สิ่งนั้นจริงเท็จอย่างไร สิ่งนั้น มีเหตุปัจจัยอย่างไร ดังนั้นการเจริญสมาธิเนี่ยโดยเฉพาะวิปัสสนากรรมฐานเนี่ยสอนให้เรา นิ่งลง สอนให้เรา มีเมตตามากขึ้น สอนให้เรามีกรุณา เห็นใจคนอื่นมากขึ้น ในขณะเดียวกันสอนให้เราเนี่ยจิตใจของเรานิ่ง จิตใจของเราเนี่ยเป็น อุเบกขามากขึ้น อุเบกขาที่นี่เนี่ยไม่ใช่ว่าเราไม่ชอบแล้วเราวางเฉย ไม่ใช่เราไม่ชอบแล้ว เราไม่สนใจ ไม่ใช่ อุเบกขาที่นี่เรารู้ตามความเป็นจริง แล้ววางลง วางได้ อันนี้เขาเรียกว่าวิเบกขา วางใจเป็นกลางได้ อุเบกขาเนี่ยที่เรารู้จักกันโดยปกติ เราไม่สนใจ เราไม่ชอบ เราก็วาง จริงๆนั้นไม่ใช่ นั่นคือเป็นโทสะ การวางเฉยเนี่ย วางเป็นอุเบกขาที่จริง เราเห็นตามความเป็นจริงและพิจารณาแยบคายแล้ว รู้ เหตุปัจจัยและถึง วางลง อันนี้เรียกว่าอุเบกขา ในการเจริญวิปัสสนากรรมฐานเนี่ย ก็จะส่งผล สอนให้เราเป็นแบบนี้ สามารถที่จะรับอารมณ์กับ ทุกสถานการณ์ได้ ใจเราก็จะไม่ฟุ้งซ่าน ใจเราก็จะนิ่ง ใจเราก็จะสบาย ทีนี้การเจริญสมาธิเนี่ย เพราะฉะนั้นถึงทำเล็กน้อย แต่ถ้าขอให้ทำประจำ ถ้าทำประจำเนี่ย ค่อยๆบ่มนิสัยของเราไป อบรมนิสัยของเราไป เปลี่ยนความคิดเปลี่ยนนิสัยของเราไปเพราะว่า ถ้าไม่เปลี่ยน ถ้าหากว่าเราตายช่วงเวลาที่เรากำลังมีโทสะตกนรกทันที เกิดเป็น สัตว์เดรัจฉาน อสุรกายทันที ถึงเราไม่ชอบเราอยากจะขึ้นสวรรค์ บรรลุเป็นพระอรหันต์เนี่ย แต่ถ้าจิตใจของเราประกอบด้วยโทสะเนี่ยไม่มีทางมันลงแน่นอน และประกอบด้วยโลภะนี่ก็เหมือนกัน ยังไม่คิดที่จะปล่อยสิ่งนู้นสิ่งนี้ ยังยึดติดกับสิ่งนั้นสิ่งนั้น จิตที่ ในวาระนั้นถ้าตายไป เราก็ไปเป็นเปรตเหมือนกัน ตกไป นรก เปรตอสุรกาย ทันที เพราะฉะนั้น การที่เรา มาเจริญวิปัสสนากรรมฐานเนี่ย เพื่อให้มีสติรู้ตัวทั่วพร้อมเราจะได้ ไม่ตายด้วยความหลงไม่ตายด้วย จิตที่ประกอบด้วยโลภะกับโทสะ เมื่อจิตที่ไม่ประกอบด้วยโลภะโทสะโมหะเนี่ย ซึ่งเราได้พัฒนามาจากการเจริญสมาธิเนี่ย ช่วงเวลาใกล้ตายหรือวาระใกล้จะสิ้นสุดเนี่ย ใจเราสามารถที่จะน้อมมาดู อารมณ์ของเราได้ว่าคิดอะไรเป็นอะไร แล้วอารมณ์นั้นแหละการพิจารณาอารมณ์นั้นเป็นเหตุเราจะไปเกิดในสวรรค์ บางทีอาจจะหลุดพ้นด้วยซ้ำไป เพราะฉะนั้น ช่วงเวลาที่เรามาพักอาศัยอยู่ในวัดมาถือศีลปฏิบัติ พยายามอย่าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องภายนอก อย่าไป เกี่ยวข้องกับเรื่องของคนอื่นอย่าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องราวต่างๆภายนอก ถ้าเป็นไปได้ก็ไม่ต้องไปฟังเรื่องราว ข่าวสารต่างๆมาเรียนรู้หัวใจเราดีกว่ามาเรียนรู้กายใจของเราดีกว่า เพราะกว่าจะได้มา เสียเวลามาอยู่วัด ไม่ใช่เวลาที่ง่าย เมื่อมาแล้วก็ทำให้เต็มที่ ก็ทำไป เราจะได้ ภูมิใจตัวเองด้วย สบายใจตนเองด้วย นอกจากจะได้สังสมบุญกุศล เรายังได้สร้างบารมีไปในตัวด้วย เราจะได้รู้ตัวด้วย ส่งผลให้ชีวิตของเราก็จะดีขึ้นตามลำดับเรื่อยๆ ต่อแต่นี้ไปก็ ให้ ปฏิบัติสักระยะหนึ่งก่อนที่เราจะหยุดพัก ช่วงเช้านี้ ให้ทำไปเรื่อยๆ ก็คือ นั่งกายให้ตรง ดำรงสติให้มั่น น้อมจิตมาดูกาย อารมณ์ที่เราถนัดจะเป็นลมหายใจเข้าออกก็ดี หรือว่าหน้าท้องที่พองยุบก็ดี หรือท้องพุทโธก็ดี ก็ใช้เวลา พิจารณาก่อน ถ้าลมหายใจเข้าออกก็พิจารณารู้ว่าลมหายใจเข้า ออก เข้าก็รู้ออกก็รู้ ถ้าท้องพองยุบก็พองหนอยุบหนอพุทโธพุทโธไปเรื่อยๆ จนกระทั่ง ได้ยินสัญญาณ ก็ทำไปเรื่อยๆ